ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nazadia Tarot ค่ะ คุณจะสามารถเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดและถูกต้องที่สุดในชีวิตของคุณได้หรือไม่ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ โปรดเปิดทางให้ได้ทราบคำตอบด้วยนะคะ The Sun Nine of Wands Seven of Pentacles The Star ขออีกหนึ่งสำรับนะคะ Queen of Swords The Fool Queen of Wands Two of Pentacles คุณกำลังตัดสินใจที่จะเลือกเส้นทางชีวิตของคุณบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณมองว่ามันทำให้คุณมีความสุข มันทำให้คุณมีรอยยิ้ม คุณจะหลุดจากพันธนาการ หลุดจาก สิ่งที่มันอยู่ในกรอบนะคะ มันเหมือนมันเป็นอิสระ มันไม่ต้องอยู่ภายใต้ความคิดของคนอื่นนะคะ แต่ตอนนี้คุณอาจจะยังมีความสับสนหรือลังเลใจอยู่บ้างนะคะ ว่าสิ่งที่คุณเลือกมันจะถูกต้องที่สุดสำหรับชีวิตคุณหรือไม่นะคะ ไพ่บอกว่าหากคุณรู้สึกว่าตัวของคุณเองค่ะ ทำแล้วมันมีความสุข ทำแล้วมันเป็นอิสระต่อใจนะคะ ไม่ต้องไปยึดติดกับกรอบของคนอื่นนะคะ สิ่งสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่ถูกต้องที่สุด สิ่งที่จะทำให้คุณพบเจอกับความสำเร็จในอนาคตได้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าตัวของคุณเองค่ะ เป็นคนที่มีความเด็ดขาดกับชีวิตนะคะ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นจริงจัง มีไฟในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอค่ะ มันทำให้คุณนะคะ จะได้พบเจอกับแสงสว่าง จะได้พบเจอกับความสำเร็จในอนาคตอย่างแน่นอน เพราะคุณเป็นคนที่ไม่เคยย่อท้อกับปัญหาอุปสรรคใดๆค่ะ คุณเป็นคนที่มีความเพียรมากๆเลยนะคะ ความสำเร็จความมั่นคงในชีวิตนะคะ ทางด้านการงานการเงินก็กำลังรอคุณอยู่แล้วนะคะ นี่คือ อ่าเหมือนกับผลตอบแทนที่มีคุณค่าที่สุดที่คุณรอคอยค่ะ คุณกำลังจะได้รับมันแล้วนะคะ ความสุขความสมหวังที่คุณหวังไว้ที่คุณปรารถนากำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ มันเหมือนกับตัวคุณนะคะ ต้องการที่จะเป็นที่ยอมรับของคนอื่นด้วยนะคะ ซึ่งคุณกำลังจะเสมือนกับเป็นดาวเด่น เสมือนกับเป็นจะมีแสงออร่าที่เปล่งประกายกับคุณ ให้คนอื่นได้ยอมรับในตัวคุณ นี่คือเส้นทางที่คุณเลือกแล้ว แล้วก็มันเป็นเส้นทางที่จะทำให้คุณนะคะ พบเจอกับความสำเร็จได้อย่างแน่นอนในอนาคตนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ขอให้คุณโชคดี ขอให้คุณได้พบเจอสิ่งดีๆในชีวิตนะคะ